สวัสดีค่ะนักเรียนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแครอทค่ะ อายุ สิบหก ปีค่ะ ปัจจุบันนะคะก็เป็นนักเรียนร้องที่ Studio Trainee ค่ะ เรียนกับครูดาวค่ะ
น้องแครอทคะแล้วทำไมถึงชอบร้องเพลงเหรอคะ
ก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะครูดาว คือตอนเด็กๆเนี่ยหนูมีความฝันที่อยากจะเป็นแบบว่าไอดอลศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยหนูไปเจอกับเพื่อนคนนึง เอ่อเขาชวนหนูไป มันมีงานโรงเรียนพอดีค่ะ เขาก็เลยชวนหนูไปซ้อมเต้นที่ห้องซ้อม แล้วทำให้หนูได้ไปเจอกับกลุ่มที่ทำเพลงค่ะ มันก็เลยสามารถต่อยอดความฝันหนูได้
น้องแครอทคะแล้วเริ่มเรียนร้องเพลงจริงจังเนี่ยค่ะตอนไหนล่ะคะ
อ๋อก็คือตอนเด็กๆค่ะหนูก็ฝึกมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เออมาเริ่มจริงจังประมาณอายุสิบสี่ค่ะ
แล้วพอมาเรียนร้องเพลงจริงจังแล้วอะค่ะ มันเป็นยังไงบ้างคะ
โหก็ก่อนเรียนเลยเนี่ยหนูคิดว่ามันจะต้องง่ายมากค่ะครูเดาว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวไปฝึกร้องก็ได้แล้วแต่พอมาเรียนจริงจังเลยเนี่ยมันแบบว่ามีคีย์มีโน้ตมีเมโลดี้ทำนองต่างๆคือแล้วหนูเป็นคนที่กล้ามเนื้อคอไม่แข็งแรงค่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าเวลาโน้ตอย่างเงี้ยพี่เสียงนี้มันก็ดูแบบ ยังไม่ถึงขนาดนั้น หนูรู้สึกว่าการร้องเพลงมันยากจริงๆค่ะ ก็พอมาได้เรียนแล้วนะคะ หนูก็ได้ฝึกทั้งเรื่องของการใช้เสียง การร้องเพลง การสื่อสารทางอารมณ์ออกไปเป็นเพลง แล้วก็เรื่องของ performing บนเวทีด้วยค่ะ
น้องแครอทคะแล้วหลังจากที่บอกว่าเรียนจริงจังมาแล้วอะค่ะ มีโอกาสทำอะไรอีกบ้างไหมคะหลังจากนั้น
ก็หลังจากที่ได้เรียนมาค่ะ หนูก็มีผลงานเป็นของตัวเองค่ะ ชื่อเพลงว่า อ่า H U กับ Miracle ค่ะ ก็พอได้ลองออกไปทำงานจริงๆเนี่ย ก็รู้สึกเลยว่ากล้าแสดงออกมาขึ้น คือหลังจากที่ได้เรียนเนี่ยรู้สึกหนูรู้สึกนะคะว่ามีประโยชน์มากๆ อย่างเวลา ขึ้น perform บนเวทีอะค่ะ คือหนูเป็นคนที่ใช้เวทีไม่เป็นเลย หนูต้องพูดว่าไม่เป็นเลยจริงๆค่ะ คือแบบว่าจะเดินไปทางไหนก็สับสน perform บนเวทีค่ะ มันเป็นการซักซ้อมค่ะ คือว่าเรารู้จุดว่าต้องไปตรงไหนตรงไหนบ้าง แล้วก็รู้ว่าเอ่อเวลาส่งสายตาท่าทางเนี่ยทำยังไง รวมถึงการวางหน้าค่ะ แล้วก็การวางมือด้วย มันก็จะทำให้โชว์สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นค่ะ
น้องแครอทคะ เมื่อสักครู่พูดบอกว่านอกจากเรียนร้องแล้วเนี่ย ก็ยังได้เรียน perform ด้วย สำหรับวัยรุ่นแล้วเนี่ยค่ะเรียน perform เนี่ยค่ะมีประโยชน์ยังไงคะ
โหก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของ คือเราสามารถนำไปต่อยอดงานอื่นๆได้ อย่างเช่นงานเดินแบบหรือว่างานแบบว่าเป็นพิธีกรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เหมือนหนูเลยค่ะ คือหนูเนี่ยก็สามารถนำเรื่องของ performing บนเวทีเนี่ยไปใช้ในเรื่องของการร้องเพลง แล้วก็ได้มีโอกาสนำไปใช้ในเรื่องของการประกวดเดินแบบด้วยค่ะ คือหนูเนี่ยไปประกวดเดินแบบมา แล้วหนูก็ภูมิใจมากเลยค่ะ หนูได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ จากเวที Thailand Next Top Runway สองพันยี่สิบ ค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้น้องแครอทฝากถึง เพื่อนๆที่สนใจเรื่องการเรียนและ perform ค่ะ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเรียนร้องเพลงหรือว่า performing เนี่ยก็ขอให้มีความตั้งใจมากๆนะคะรวมถึงการฝึกซ้อมด้วยแล้วก็อย่าลืมมีการมี passion ในตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะฝึกซ้อมเยอะๆค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะคาร์ลก็เอ่อกลับมาบ้านแล้วเพราะว่าแข่งจบแล้วก็ ตอนนี้ก็เอารางวัลมาฝากทุกคนด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณครูดาวค่ะที่ช่วยสอนเดินแบบ แล้วก็ขอบคุณพี่พิวาค่ะที่ช่วยซื้อตุ๊กตาให้ขอบคุณพ่อพี่พิวาที่พาพี่พิวามาดูด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะเรานะคะก็สัญญาว่าจะพัฒนาในเวทีต่อไปขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เกลียดคำว่ารักของเธอ เกลียดที่เธอนั้นชอบใช้มันกับใครได้โปรดระวังใจเอาไว้แค่ฉันวันไหนที่เหงาเธอไม่ต้อง